ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชมมาจริงแน่นอนค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งได้รับข้อสรุปแล้วนะคะ โครงการคนละครึ่งจะนำเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าเร็วสุดใช้จ่ายภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดผ่านโครงการคนละครึ่งหรือว่าคนละครึ่งพลัสนะคะของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลค่ะเปิด
ประชุมนโยบายแล้วเห็นบอกว่าจะประชุมครม.เลย อันนี้คือจะเป็นวันไหนวันที่30
ประธานรัฐสภาให้วันที่29และ30 2วันเหมือนรัฐบาลอื่นๆฮะ
ครม.ที่ไหนคะ ประชุมที่ไหนคะครม.
ประชุมก็ประชุมทำเนียบสิ
เอากลับไปทำ
มันก็ควรจะประชุมทำเนียบไม่งั้นโอ้โหขนสลคมาทั้งหมด มันสู้แล้วขับรถไปประชุมทำเนียบให้เรียบร้อยแล้วก็ เขาจะได้ดำเนินการเข้าระบบไม่ต้องขนย้ายไปมาเสียเวลา
คนละครึ่งจะเข้าวาระแรกเลยครับ
ทันทีที่ทางท่านรองนายกเอกนิติ นะพร้อมนะครับแต่ ไอตัวงบประมาณที่จะมาใช้เนี่ย ไม่ว่าจะมาจาก ก้อนไหนก็ตามเรามีพร้อมไว้อยู่แล้ว
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการคนละครึ่งเดินหน้าอย่างแน่นอนและกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เติมเงินก่อนเพื่อนรวมใช้จ่ายอยู่ที่ 2,000 บาทซึ่งวันนี้โครงการคนละครึ่งพลัสค่ะจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตทั้งเงื่อนไขทั้งวงเงินทั้งวิธีการลงทะเบียนและเช็ครายละเอียดทั้งหมดนะคะผ่าน www.konlakhrueng.com ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะโครงการคนละครึ่งค่ะคุณผู้ชมหรือว่าคนละครึ่งพลัสนะคะสำหรับรัฐบาลใหม่นายกอนุทินชาญวีรกุลมีการอัปเดตเงื่อนไขออกมาแล้วก็สิทธิประโยชน์ใหม่ล่าสุดนะคะเบื้องต้นพี่น้องประชาชนอยู่ที่ 20 ล้านคนค่ะจะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มฐานภาษีจะได้รับเงินอยู่ที่ 2,400 บาทนะคะกลุ่มประชาชนรับ 2,000 บาทและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมทั้งหมดจะได้รับ 2,000 บาทด้วยเช่นกันค่ะภายในปลายเดือนตุลาคมนี้จะมีการเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่งเลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดค่ะหลังจากที่มีกระแสข่าวแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารออกมาอย่างชัดเจนในกรณีการให้สัมภาษณ์นะคะของคุณภราดรปริศนานันทกุลนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและก็รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะในฐานะที่กำกับดูแลในเรื่องของทางสำนักงบประมาณก็มีการเปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางสำนักงบประมาณด้วยนะคะสำหรับการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งจะสิ้นปีงบประมาณ 2568 ในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้ ว่าจะมีงบเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็แบ่งมาผ่านโครงการคนละครึ่งเป็นงบฉุกเฉินสำรองจ่ายได้อย่างไรค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นาจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
รัฐมนตรีครับในฐานะได้ดูสำนักงบได้พูดคุยเรื่องการใช้งบอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ได้หารือกับทางท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณแล้วก็ได้ปรึกษากับทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว นะครับว่า เงินในปี 68 เนี่ย น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 60,000 กว่าล้านนะครับ โดยแบ่งเป็น เงิน งบกลาง ในส่วนที่จะใช้ สำรองฉุกเฉินนะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ย <coughs> เราจะนำไปใช้ในโครงการคนละครึ่งซึ่ง จะเอาไปให้กับกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 20,000 กว่าล้านนะครับโดยที่ ให้เพิ่มเติมจากเดิมเดือนละ300เนี่ยก็จะเพิ่มเติมไปอีก 1,700 บาทนะครับเป็นการให้กับกลุ่มผู้เปราะบางทั้งหมด 13 ล้านคนตรงนี้จะใช้เงินประมาณสัก 22,000 ล้านบาทคร่าวๆนะครับ
ก็คือก้อนนี้ก็จะนำมาใช้ในส่วนแรกที่ทางคลังบอกว่ามันจะประมาณ
ในเฟสแรกที่จะให้กับกลุ่มผู้เปราะบางแล้วก็จะใช้เงินงบประมาณ 69 ที่ทางคลังบอกว่า จะเริ่มปี 69 เนี่ยก็คือจะเริ่มเดือนตุลาเนี่ยก็จะคือจะใช้เงินปี 69 ด้วยนะครับ
20,000 กว่าล้านกับทาง69จะประมาณกี่ล้านนะครับ
69 ได้ตั้งไว้ 25,000 แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมได้
เสร็จก็ประมาณก้อนแรกประมาณ50,000 นิดๆทั้ง
แถวๆนั้นครับ
ไป
ก่อนหน้านี้มันมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจอะค่ะ เราอาจจะมาเปลี่ยนปรับปรุงบ้าง
ก็ตัวงบกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละครับที่จะโอนกลับมา น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 25,000 ล้านนะครับคร่าวๆก็จะโอนกลับมาเพื่อที่จะนำมาใช้ในส่วนของ คนละครึ่งโดยเอาไปให้กลุ่มเปราะบางก่อน
ซึ่งเฟสแรกคือว่าประมาณปลายตุลานี้จะถึงประชาชนไหมครับ
คิดว่าต้นตุลานี้ก็น่าจะได้ใช้แล้วนะครับจะ ทางคลังท่านก็จะเร่งดำเนินการได้คุยกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าไม่ทุกกลุ่มใช่ไหมคะ
ก็จะทยอยนะครับ คาดว่าทั้งหมดเนี่ย น่าจะได้ถึง คาดว่าน่าจะถึง20 ล้านสิทธิ์
ที่บอก20 ล้านสิทธิ์มีกลุ่มเปราะบางและมีกลุ่มอะไรบ้างครับ
ก็ประชาชนทั่วไปครับ
นั่นไปอายุเฉลี่ยอะไรอย่างนี้
ก็ประชาชนทั่วไปเลยครับผม รู้สึกคร่าวๆนะครับน่าจะ กลุ่มที่เคยลงคนละครึ่งเฟส 5 ไว้อันเนี้ย ถ้าใครที่ยังไม่เคยลงคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยก็จะต้องลงทะเบียนใหม่ อันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวต้องถามทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกครั้ง
ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชมมาจริงแน่นอนค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งได้รับข้อสรุปแล้วนะคะและที่สำคัญค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังดร.เอกนิติยืนยันด้วยตนเองเลยนะคะว่าโครงการคนละครึ่งจะนำเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าเร็วสุดใช้จ่ายภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดผ่านโครงการคนละครึ่งหรือว่าคนละครึ่งพลัสนะคะของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลค่ะเปิดลงทะเบียนร้านค้าแล้วก็ภาคประชาชนนะคะกลางเดือนตุลาคมนี้เลยค่ะและที่สำคัญค่ะในส่วนของลงทะเบียนต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะคะที่เป็นเว็บไซต์ของลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะแล้วก็ใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เป็นร้านค้าถุงเงินรวมไปถึงพี่น้องประชาชนต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์แล้วก็เร็วสุดภายในเดือนตุลาคมนี้ยืนยันออกมาแล้วนะคะจากดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขุนคลังคนใหม่ค่ะยืนยันว่าโครงการคนละครึ่งค่ะจะนำเข้าที่ประชุมครม.ไม่เกินสัปดาห์หน้าภายในเดือนตุลาคมนี้ชงครม.ลุยต่อโครงการคนละครึ่งพัดคาดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะจะใช้จ่ายเร็วที่สุดนะคะภายในเดือนตุลาคมนี้พร้อมกับเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่แจ้งให้ทราบส่วนหลายคนที่รอคอยว่าอายุ 16 ปีขึ้นไปโครงการคนละครึ่งนั้นจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการหรือไม่ต้องรอติดตามเร็วๆนี้มีความชัดเจนแน่นอนค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ